ดูไปเล่นๆจะหิวจริง
ตูนเลยแม่ทุกคนน้ำนมมากันกี่วัน
แฟนอยากกินจะไปซื้อค่ะได้ค่ะ
หมายถึงแบบ เอ่อน้ำนมจะมาในกี่วันหลังคลอด
โพยหาย
บางคนก็มาเลยใช่ไหมคะ
โพยปิว
ของหนูมาแล้วนะ
อันนี้สองห้าจ้ะ
เอ็นดูคุณแม่ บ้านนี้มาเลย กระตุ้นยังไงบีบเล่น <laughs> แต่ไม่ดีหรอกไม่ไม่ได้ไม่ได้แนะนำนะคะเพราะว่า หัวน้ำนมอ่ะ หัวน้ำนมอ่ะ สีเหลืองเหลืองอ่ะเราต้องเอาไว้ให้ลูกกิน แต่คือหนูอ่ะนอนแค่นอนตะแคงเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยแล้วมันทับนมใช่ปะน้ำนมหนูก็ไหลแล้วอ่ะ อึดอัดไหมอึดอัดมากๆค่ะ อึดอัดมากๆมากๆมากๆเลย ตอนนี้ก็ อดทนเอานั่งท่าผีเสื้อกับเดินบ่อยๆใช่วันนี้เดินบ่อยมากค่ะพี่ๆวันนี้ยังไม่ได้แบบเอนเลย นั่งท่าผีเสื้อก็ อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมประกบอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็กดตรงนี้ นี่ ก็หายใจ หายใจ หายใจหายใจ เสียงอะไรอ่ะเสียงเครื่องฟอกอากาศ ให้คุณพ่อทำการบ้านพรุ่งนี้คลอดเลย คุณพ่อไม่กล้าทำค่ะคือไม่ไม่ได้ทำอะไรกันตั้งแต่นู่นน่ะ ที่สามสิบสัปดาห์ที่ปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนก็คือไม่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 ได้แบบ ทำอะไรกันเลยเพราะว่ากลัวลูกออกก่อนกำหนดแต่ตอนนี้ลูกครบกำหนดแล้วก็ ไม่ไม่ทำเพราะว่าแบบคือหนูก็หนูเจ็บมดลูกแล้วอ่ะหนูน่วงแล้วอ่ะทุกคนหนูรู้สึกว่ามดลูกหนูหน่วงแล้วก็ มันมันมันบวมลงแล้วอ่ะหนูก็คิดว่าใกล้จะคลอดแล้วอะไรเงี้ย ให้คุณพ่อช่วยเลย กินสับปะรดก็กินทุกวันค่ะนั่งท่าผีเสื้อก็ทำทุกวัน ทำมาสามสี่วันแล้ว ก็ยังไม่คลอดนะคะรอรอรอต่อไปทุกคนอาจจะไปคลอดที่สามสิบเก้าแหละรอลุ้นกันนะคะ อาจจะไปคลอดที่สามสิบเก้าช่วงนี้คุณแม่ก็ทำงานและขายของไปเรื่อยไปเปื่อยทุกคน ตัวนี้สินค้าของเราเองนะคะ ไฟเบอร์ธัญญาเอย่าไฟเบอร์เอย่า ถ้าหายบวมก็เลยค่ะ น้องจะเลือกวันเองใช่ ให้หมอกระตุ้นคลอดแน่หมอกระตุ้นหมอเอามือล้วงเข้าไปใช่ไหม กระตุ้นคือเอามือล้วงใช่ไหมคะก็ ล้วงแล้วแบบล้วงแล้วเขาไปไปเอามือไปถ่างเหรอหรือว่ายังไง เขาทำยังไงอะ ตาตารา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 ราสปปลาวเด้อขอบคุณค่ะเอานิ้วกวาดค่ะ เจ็บไหม เจ็บหรอ ครบกำหนดแล้วให้หมอผ่าออกเลย กระตุ้นคือเร่งคลอดเอานิ้วเข้าไปล้วง เจ็บแน่เลยใช่ป่ะ ตอนนี้อะไรก็ได้แค่น้องออก อะไรก็ได้แค่ให้น้องออกบ้านนี้โดนยากระตุ้นทรมานมาก ถ้ายาเร่งคลอดก็คือทรมานมาก ทำไมไม่ผ่าคะไม่เจ็บเลย <laughs> หนูไม่อยากรักษาแผลนานค่ะ มันไม่เจ็บหรอกตอนผ่าแต่ว่าหลังหลังจากผ่ามัน หนูว่ามันรักษาแผลนานหนูก็เลยไม่เอาดีกว่า มีท้องแข็งหน่วงทุกวันเลยค่ะจนชินและจนจนมีความเชื่อว่าถ้าเจ็บท้องก็คือทนได้ อดทนได้เจ็บ ก็อดทนได้ เพราะว่าเจ็บจนเกือบจะชินและมันบีบค่ะมดลูกมันบีบ บีบบีบีบมาวันนั้นหนูว่าหนูจะได้ไปโรงพยาบาลแล้วหนูก็เออ มันหายตื่นมาหายเฉยเลย พิกัดชุดร้านอุ้มรักค่ะ พิมพ์คำว่าอุ้มรักชุดคลุมท้องค่ะ บ้านนี้ลูกหกขวบแล้วเจ็บแผลอยู่เลยหนูไม่อยากรักษาแผลเอาง่ายๆหนูก็เลยเออตัดสินใจคลอดเองค่ะ มันอันนี้นะ ทุกคน มันแล้วแต่นะคะมันแล้วแต่คน ว่าสะดวกแบบไหนคือไม่มีแบบไหนที่ไม่ไม่มีแบบไหนดีไม่ดีหรอกมันก็มีดีมีเสียทั้งสองแบบเอาที่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนในการคลอดนะคะ บางคนสะดวกผ่าก็คือผ่าเลยบางคนยังไม่สะดวกอยากคลอดเองก็คลอดเอง คลอดเองดีกว่าค่ะแผลหายเร็วกว่าใช่มันก็แล้วแต่คนมุมมอง อืมแต่ว่าที่แน่ๆคือคลอดเองเจ็บเจ็บที่สุดคือตอนออกตอนคลอดคือเจ็บที่สุด ผ่าก็เจ็บคลอดเองก็เจ็บถูกต้องไม่มีวิธีไหนที่ไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นอยากเจ็บตอนไหนอยากเจ็บตอนคลอดหรืออยากเจ็บตอนหลังคลอด เลือกเอา นะคะ แถมโดนยาเร่งคลอดเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก เราต้อง อดทนค่ะ ไหนๆเราอดทนมาเก้าเดือนแล้วเราก็อดทนเจ็บคลอดอีกรอบหนึ่ง